ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุเทศบาลตำบลอากาศอำนวย ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้รับงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนคร มีประชากรในเขตพื้นที่ทั้งหมด แปดพันแปดร้อยสามสิบเก้า คน มีผู้สูงอายุชาย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คน ผู้สูงอายุหญิง เก้าร้อยห้าสิบ คน รวมมีผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน มีคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุเทศบาลตำบลอากาศอำนวย จำนวนทั้งสิ้น สิบสาม คน บริหารจัดการอย่างมืออาชีพ ดำเนินกิจกรรมอย่างหลากหลาย สร้างสรรค์ และในวันที่ ห้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ก่อตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลอากาศอำนวย ปัจจุบันมีนักเรียนผู้สูงอายุ ห้าสิบ คน ผลการดำเนินงานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุเทศบาลตำบลอากาศอำนวย เพื่อคัดเลือกศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุดีเด่น ระดับจังหวัด ด้านการจัดกิจกรรมโครงการ สุขภาพอนามัย กายจิตใจ และอารมณ์ กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลอากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร จัดกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคในผู้สูงอายุสุขห้ามิติ สุขสบาย สุขสนุก สุขสง่า สุขสว่าง สุขสงบ โดยได้ร่วมกิจกรรม การเข้าแถว สวดมนต์ การออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพ การส่งเสริมอาชีพ การทำขนมต้ม และนันทนาการ เศรษฐกิจ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกลุ่มสตรี กลุ่มอาชีพ กลุ่มผู้สูงอายุกองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลอากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร ร่วมกับโรงเรียนผู้สูงอายุ กลุ่มอาชีพทุกกลุ่ม จัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน จากกลุ่มนักเรียนผู้สูงอายุ และร่วมกิจกรรมถนนคนเดินเพลินมรดกภูมิปัญญาสุดล้ำค่าวัฒนธรรมไทย วันไทยโย้ยอย่างต่อเนื่องทุกปี สังคม การมีส่วนร่วม การศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ร่วมดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้สูงอายุในด้านสังคม ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆ มุ่งพัฒนาให้การศึกษาเสริมสร้างองค์ความรู้ เพื่อยึดมั่นแนวทางการเรียนรู้ตลอดชีวิต สภาพแวดล้อม เทศบาลตำบลอากาศอำนวย ดำเนินการออกสำรวจข้อมูลสภาพปัญหาความเดือดร้อนของผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ เพื่อปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ขอรับงบประมาณและวัสดุอุปกรณ์ในการปรับสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย มีการเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาเจ็บป่วย อยู่ตามลำพัง ติดเตียง และผู้สูงอายุพิการ เทศบาลตำบลอากาศอำนวย ออกเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาเจ็บป่วย ใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง ผู้ป่วยติดเตียง รวมทั้งผู้สูงอายุพิการ พร้อมสอบถามข้อมูล เพื่อช่วยเหลือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตต่อไป ด้านการบริหารจัดการ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุเทศบาลตำบลอากาศอำนวย มีการจัดทำรายงานสรุป ผลการประชุมทุกครั้งของการประชุม และแจ้งให้สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ทราบอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลเป็นปัจจุบัน มีการระดมทรัพยากรทุนวัสดุอุปกรณ์ เพื่อการจัดกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุ มีการจัดทำรายงานสรุปผลงานประจำปีของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุเทศบาลตำบลอากาศอำนวย ในรูปแบบเอกสารรายงาน PowerPoint คลิปวิดีโอ รายงานอย่างต่อเนื่อง มีระบบข้อมูลผู้สูงอายุในพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน มีระบบข้อมูลที่สามารถนำข้อมูลผู้สูงอายุมาทำการศึกษา และพิจารณาใช้ประโยชน์ในการนำเสนอโครงการ และจัดกิจกรรมเพื่อผู้สูงอายุ มีป้ายบอร์ด แสดงข้อมูลผู้สูงอายุที่เป็นปัจจุบัน มีการจัดสภาพแวดล้อมสพอส ที่สะดวกและปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ มีการดูแลรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของอาคาร สถานที่ให้ถูกสุขอนามัย จัดสิ่งอำนวยความสะดวก อุปกรณ์ภายในภายนอกอาคารได้รับการดูแล ซ่อมบำรุงให้อยู่ในสภาพใช้การได้ มีพื้นที่สีเขียวให้ร่มเงาแก่ผู้สูงอายุ เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ ทำกิจกรรม เช่น พื้นที่สวนต้นไม้ และจัดให้มีพื้นที่สำหรับการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุเทศบาลตำบลอากาศอำนวย โดยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในทุกมิติ ทั้งด้านสุขภาพเศรษฐกิจ สังคม และสภาพแวดล้อมด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ในการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุให้เป็นประชากรที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เป็นที่สำเร็จ